ก็วันนี้เป็นการประชุมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆในเรื่องของในครม.เดี๋ยวฟังโฆษกชี้แจง คำถามที่ถามมา ในเรื่องมาตรการการช่วยเหลือวันนี้รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รัฐบาลก็ไม่เคยนิ่งนอนใจนะได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแล แล้วยิ่งทางทหารคสช.กระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทย นะซึ่ง ในช่วงนี้ก็ผมได้ให้มอบหมายให้รัฐมนตรีมหาดไทยได้ลงไปเยี่ยมเยือนด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้รัฐมนตรีเกษตรจะลงไปเองนะครับในพื้นที่ก็ทั้งหมด8จังหวัดภาคใต้ นี่รัฐบาลมีความห่วงใยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเร่งด่วน ก็คือในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน นะอันที่สองคือให้ไปหาแผนงานที่จะทำไงให้การเกิดปัญหาเช่นนี้ไม่เกิดขึ้นอีกในระยะต่อไป มันเป็นการแก้ปัญหาที่ยากนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่รับน้ำขนาดใหญ่ นะแล้วหลายครั้งที่ผ่านมานั้นนะมันก็มีปัญหามาตามลำดับนะไม่ว่าในเรื่องของการ จะจัดก่อสร้างอะไรต่างๆก็ตามก็มีแรงต่อต้านหลายๆอย่างในพื้นที่อันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับว่าการที่รัฐบาล คิดจะทำอะไรสักอย่างนะมันไม่ได้ง่ายดายนักหรอกนะถึงแม้ว่าจะมีอำนาจอย่างที่ทุกคน คิดว่าผมมีนะ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีแหละ คราวนี้ปัญหาของผมก็ไม่อยากจะไปสร้างความขัดแย้งกับประชาชนในพื้นที่ให้มากนัก แต่ผมก็เพียงแต่ได้ขอร้องนะหลายอย่างถ้ามีความจำเป็นผมก็จะต้องใช้อำนาจที่ผมมีอยู่ในการทำให้ได้นะครับ ทั้งนี้ก็อยากให้เข้าใจว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันจำเป็นต้องคิดถึงประโยชน์ส่วนตน แล้วคิดถึงประโยชน์ส่วนใหญ่ไปด้วยนะในลักษณะที่เป็น ทำให้ปัญหาที่มันซ้ำซ้อนปัญหาที่มันเกิดขึ้นยาวนานเช่น น้ำท่วมฝนแรงที่มันมีซ้ำซากอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามันแก้ไม่ได้มันก็คือ ไม่ได้ มันต้องแก้ให้ได้มันแก้ได้มันต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนด้วยนะครับ ในเรื่องของการจัดทำพื้นที่รับน้ำการจัดทำ คูคลองระบายน้ำออกสู่ทะเลให้ได้โดยเร็วนะครับก็จะเห็นได้ว่าภาคใต้ก็มีผลกระทบมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง นะหลังจากหน้าฝนที่มีปัญหากันทางด้านเหนือด้านกลางไปแล้ว แล้วฝนก็จะตกทอดระยะไปภาคใต้ต่อเพราะนั้นมันก็จะท่วมกันอยู่แบบนี้ นั่นจะทำยังไงก็รัฐบาลก็กำลังหามาตรการต่างๆที่จะดำเนินการขอความร่วมมือจากภาคประชาชนนะครับ แล้ววันนี้ก็ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนนี้อยู่แล้วนะครับท่านก็รับสั่งมาแล้วก็ได้มอบหมายให้ผู้แทนพระองค์ได้นำ อะไรถุงพระราชทานนะไปเพิ่มเติมให้นะเริ่มแต่วันนี้ไปนะครับข้างล่าง เรื่องที่สองเรื่องของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลก็มีอยู่แล้วมาตรการในทางภาษีเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการใช้จ่ายต่างๆก็ชัดเจนอยู่แล้วไงมันปัญหาอยู่ที่ว่า แล้วคนใช้คนที่จะรับผลประโยชน์ เขาจะทำยังไงเขาจะใช้หรือเปล่าก็แล้วแต่คนใช้ก็เป็นมาตรการที่ออกไปแล้วนะครับ เรื่องความคืบหน้าในการปรับครม.ผมก็เรียนว่าวันนี้ผมก็ยังไม่ดำเนินการปรับทั้งหมดอยู่ในขณะนี้ผมเพียงแต่มอบหมายให้ มีรัฐมนตรีรักษาการนะท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุรักษาการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ ใครอะรัฐมนตรีช่วยศึกษา นายแพทย์ธีรเกียรติรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และการปรับอย่างอื่นผม ดำเนินการเองนะครับในเวลาที่เหมาะสม ถามว่าจำเป็นต้องบรรหารหรือไม่เป็นอะไรก็ได้ที่ทำงานได้ นะไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรยังไง ในเรื่องของ รัฐมนตรีดิจิทัลเหมือนกันนะผมก็รอปรับพร้อมกันทั้งระบบตอนนี้ก็รองนายกรักษาการอยู่แล้ว งานก็เดินหน้าอยู่ รัฐมนตรีเกษตรท่านก็ทำงานของท่านดีอยู่แล้ว โรดแมพมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ก็ผมยังไม่เห็น ผมก็พูดมาตลอดว่าโรดแมพนะก็ไปดูที่มันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในประเทศไทยในขณะนี้เวลานี้ ก็ไปดูสถานการณ์ติดตามความก้าวหน้าต่อไปนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะรัฐบาลอยากจะเปลี่ยนอยากจะทำ คงไม่ใช่อย่างนั้นนะ กรณีรถเมล์ NGV ก็ทำให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นให้ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของใบสำแดงภาษีต่างๆก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนขึ้น นะเพราะนั้นก็ ทำให้ถูกต้องกันนะแสดงเห็นว่ารัฐบาลนี้ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยทุกอันนะเพราะนั้นก็ไปตรวจสอบ เรื่องต่อไปเรื่องมาตรการควบคุมสถานบันเทิง ผมได้สั่งการย้ำเตือนไปแล้วคราวนี้ก็ทางฝ่ายความมั่นคงท่านรองประวิตรก็ได้สั่งการไปแล้วว่าให้เจ้าที่ตำรวจ ในส่วนของมหาดไทยก็ให้รัฐมนตรีมหาดไทยไปเรื่องดำเนินการในการตรวจสอบ นะโดยเฉพาะยิ่งสถานบันเทิงที่เกิดหลังจาก อะไรคำสั่งมาตรา 4 ออกไปเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมาย นะก็ต้องดำเนินการโดยใช้กฎหมายที่มีอยู่ในของเดิมนะก็ต้องไปดูที่ว่า มันมีปัญหาอะไรยังไงทำตามกติกาหรือเปล่าเพราะต้องดูว่ากฎหมายเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ มันไม่มีผลย้อนหลังอ่ะเข้าใจไหมทุกอย่างอ่ะ กฎหมายออกวันนี้ก็คือตั้งวันนี้ต้นไป นะเพราะนั้นไปดูให้ชัดเจนด้วยเข้าใจด้วยกัน เรื่องของกฎหมาย แต่ก็ต้องไปดูให้อยู่ในกรอบที่มันจะต้องดำเนินการไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสังคมโดยรวม แต่ก็ต้องดูในเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับ ก็สิ่งที่มันมีปัญหามาตลอดคือการปล่อยปละละเลยแหละนะก็ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลกำกับดูแล ให้มากที่สุดในใช้มาตรการทางกฎหมาย เรื่องต่อไปเรื่องการออกกำลังกายผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้ไปสั่งการว่าต้องออกเวลาโน้นเวลานี้ผมบอกกับของรัฐบาลก็ขอวันพุธ บ่าย 3 โมงนะ 3 โมงเป็นต้นไปนะใครมีงานทำก็ไม่ต้องลงมา ผมไม่ได้ไปสั่งปิดราชการไม่บริการประชาชนไม่เคยสั่ง นะสำหรับต่างจังหวัดที่มีปัญหากลับมาผมก็ให้ตรวจสอบไปแล้วนะการบริการต่างๆก็ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ไปติดป้าย ซึ่งมันไม่ควรจะติดแค่นั้นเองนะ ก็อย่าให้มันเป็นประเด็นเลย ในเรื่องของโรงแรมเถื่อนไม่เถื่อนก็ต้องไปตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ทั้งหมดนั่นแหละได้สั่งย้ำไปทางเจ้าที่ตำรวจ นะกับเจ้าที่ของกระทรวงมหาดไทยต้องมีการตรวจร่วมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการทำความผิดเหล่านี้มันสมยอมกันทั้งสองฝ่ายแหละ นะไม่ว่าจะเป็นผู้ บังคับใช้กฎหมายหรือว่าผู้ที่ ทำความผิดนะต่อเติมโดยไม่รับอนุญาตก็ไม่อนุญาตจะไปทำได้ยังไงก็มันก็ผิดนะ นั้นทำไมมันถึงอยู่ได้ล่ะ ก็ต้องไปแก้ สิ่งต่างๆนี้เป็นสิ่งที่ สื่อต้องช่วยทำความเข้าใจกับผมว่าไอ้สิ่งที่ต้องการให้รัฐบาลทำเนี่ย มันไม่ใช่รัฐพอบอกแล้วรัฐบาลทำแล้วประกาศแล้วมันก็เกิดขึ้น มันต้องไปย้อนดูว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนมันอยู่มาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไรระยะเวลาสั้น นะมันก็ต้องมีระยะเวลาในห่วงการเปลี่ยนผ่าน ในการแก้ปัญหาแต่ถ้าผิดกฎหมายหลังจากที่มีกฎหมายออกมาแล้วคำสั่งออกมาแล้วต้อง ดำเนินการอย่างชัดเจนอย่างโดยทันทีด้วยกฎหมาย นะ ก็เหมือนกับที่ทุกคนก็อยากให้ทำเรื่องอะไร ทัวร์ศูนย์เหรียญใช่ไหม พอดำเนินการไปมันก็ผิดกฎหมายไง พอดำเนินการไปพอมีเรื่องการท่องเที่ยวอ่ะกลับมารัฐบาลอีก แล้วจะเอาไงจะเอาไง มันต้องดูทั้งสองทางรัฐบาลก็พยายามทำอย่างระมัดระวัง ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูที่มาตรการรองรับมันจะต้องทำยังไง อย่าลืมว่าใช้กฎหมายทั้งหมดมันวันนี้มันต้องใช้ทั้งกฎหมายทั้งนิติรัฐนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ แล้วก็ทางด้านเศรษฐศาสตร์มาประกอบกันด้วยการทำงานของรัฐบาลวันนี้นะ มันมีผลกระทบทั้งสิ้น แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะ อันนี้ก็รวมความไปถึงเรื่องของ อะไรการขึ้นทะเบียนที่พักต่างๆเกสต์เฮาส์ต่างๆก็เร่งดำเนินการไปทั้งหมดอยู่แล้ว นะเพราะมันมีผลในเรื่องของการท่องเที่ยวทำให้มันมีมาตรการรัดกุม นะครับได้มาตรฐาน เรื่องต่อไปเรื่องการดำเนินคดีกับพระกับวัดอะไรเนี่ยก็ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องผมขอร้องสื่อว่าสื่อก็อย่าไปขยายความ นะอย่าไปขยายความให้กับการที่ ผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิด นะก็เหมือนกับท่านก็ไปให้ท้ายกันอยู่นั่นแหละ นะ ให้ท้ายแล้วก็มา เล่นงานเจ้าหน้าที่แทน ว่าเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะ ก็ท่านถ้าปลูกกันอยู่แบบนี้มันก็เป็นอยู่แบบนี้ นะก็มีคนเข้าไปในวัดจำนวนมากๆไปหลายพันคนอย่างเงี้ย นะก็ให้นึกถึงว่ามันเป็นไปได้ไปไม่ได้ท่านลองคิดเอาแล้วกันว่าท่านคิดอะไรก็ตามท่านอยากให้ทำแล้วท่านลองไปอยู่มีส่วนร่วมในตรงนั้นที่ท่านจะทำไหม ท่านจะเข้าไปทำไหมถ้าคิดว่าทำตัวท่านถ้าอยู่ตรงนั้นเข้าไปทำด้วยก็มาเลยมาด้วยกัน นะเดี๋ยววันไหน ที่เขาจะเข้าจริงๆนักข่าวเข้าไปพร้อมกับตำรวจเข้าไปด้วยให้หมดเนี่ยนะ จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะเชิญ ทุกคน เขามีมาตรการเขาอยู่แล้วนะมาตรการวันนี้ก็ ในทางกฎหมาย การกระทำผิดทั้งภายในภายนอก ก็อยากให้ไปขยายความให้สังคมเขาเข้าใจซิว่ามันกระทำความผิดแบบนี้ก็ออกมาชี้แจงเจ้าที่ออกมามอบตัวออกมาแล้วก็แล้วแต่ นะไม่งั้นมันก็จะเป็นประเด็นอยู่อย่างเงี้ย นะสร้างความขัดแย้งไปเรื่อยๆ แล้วไม่มีผลดีอะไรทั้งสิ้นเลย มันก็ถ้ามองอันนึงก็มันก็มองเหมือนกับคดีทั่วๆไปนั่นแหละ คนคนหนึ่งทำความผิดก็ต้องดำเนินคดี นะจะจับกุมหมายค้นจับได้เมื่อไหร่ก็จับเมื่อนั้น นะถ้ามีมาตรการ เข้าไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็จำเป็นต้องระวังระมัดระวังให้มากที่สุดแต่ก็ต้องจับ ไม่ใช่วันโน้นวันนี้จะต้องจับประกาศล่วงหน้าไปประกาศทำไมล่ะ แต่เป็นความผิดก็ความผิดกฎหมายเดียวกัน แล้ววันนี้ก็ใช้มาตรการในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆทั้งภายนอกทั้งกองทุนทั้งเม็ดเงิน วันนี้ยังไม่ชัดเจนอีกหรือว่าเขาผิดหรือไม่ผิด ถ้าเขาไม่ผิดเขาต้องมาชี้แจงก็แค่นั้นเอง มามอบตัวไม่ใช่มายื่นคำขาดนี่โน่น แล้วคุณก็ไปให้ท้ายเขาอยู่เรื่อยว่าถ้าประกันหรือไม่ประกันไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของเป็นเรื่องของตำรวจเป็นเรื่องของศาลเข้าใจหน้าที่กันทั้งบ้าง ในเรื่องของ การทางคงดูแลเกี่ยวเรื่องอะไรล่ะสื่อต่างประเทศต่างๆก็ในเมื่อมันมีสาขาในประเทศไทยและมีนักข่าวคนไทยอยู่ด้วย และเมื่อมีการกระทำผิดกฎหมายไทยก็ต้องถูกดำเนินคดีก็จบแค่นั้น ให้ทำอย่างอื่นได้ไงไหมเราเหมือนเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ประเทศไหนก็ตามถ้าเราความผิดของเขาเราก็โดนดำเนินคดีทั้งหมดนั่นแหละ กฎหมายไทยก็เป็นงั้นใครทำความผิดก็กฎหมายไทยก็ผิดในประเทศไทยก็ผิดไป ต่างประเทศเขาจะไม่ผิดผมก็ไม่รู้นี่แต่ในไทยมันผิดอ่ะ จะให้ทำไงอ่ะ ยกเว้นได้เหรอ นะเพราะฉะนั้นสื่อผิดก็ผิด ใครผิดก็ต้องผิดกฎหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นเราระมัดระวังด้วยแล้วกันอย่าทำความผิด ที่มันไปละเมิดความเป็นส่วนตัวเขา นะทำให้เกิด ความวุ่นวายสับสน มาตรา116ก็มี นะไปดูมาตรา116ด้วยแล้วกันไม่ได้ขู่นะพรบคอมพิวเตอร์อะไรก็มีหมดอะสิ่งพิมพ์มีหมดแล้วดื้อดึงขัดขืนหลีกเลี่ยงกันอยู่แบบนี้มันจะไปอะไรได้กันหมดอะแล้วต้องการประเทศชาติสงบสุขหรือเปล่าล่ะต้องการใช่ไหม ถ้าต้องการก็โอเคก็ต้องช่วยผม นะโอเคนะเดี๋ยวผมไปตรวจเยี่ยมหน่วยเขาก่อน